สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางลุงเคนนะครับ โดนด่ายับทัวร์ลงทันทีเลยนะครับ เพราะว่าทางลุงเคนนะครับได้มีการโพสต์นะครับ แล้วก็เป็นรูปนะครับยืนอุ้มน้องนาริตะอยู่นะครับ ซึ่ง นะครับน้องนาริตะก็ยังใส่ชุดนอนผมเผ้าก็ยังรุงรังอยู่นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่ากางเกงน้องยังไม่เรียบร้อยนะครับนะครับผมทำให้มีภาพที่ไม่เหมาะสมโพสต์ออกมานะครับ หลังจากนั้นลุงเคนโดนด่ายับเลยนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านมองว่าทำไมก่อนจะโพสต์ถึงไม่ตรวจสอบให้ดีนะครับ กี่ครั้งแล้วที่ผิดพลาดแบบนี้นะครับ แล้วน้องเป็นผู้หญิงนะครับ น้องก็โตทุกวันนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วนะครับ ห่วงแต่เหรียญไม่ห่วงหลานนะครับ โดนด่ายับเลย หลังจากนั้นนะครับ ทางเลดี้พรทิพย์ก็ฟาดเดือดถึงประเด็นนี้นะครับ เลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจสามนะครับ โพสต์ไว้แบบนี้นะครับ โพสต์ว่า พวกมึงพลาดเรื่องเด็กรอบที่เท่าไหร่แล้ว กูถามหน่อยนะครับ เอาเด็กมาทำคอนเทนต์หากินทุกวัน ก็ควรตรวจสอบให้มันดีหน่อย อีพวกสมองไหลนะครับ ถ้ามีคำไม่สุภาพแอดมินก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ใช้เด็กหาผลประโยชน์ทั้งที่แม่มันก็มีตังค์ เด็กก็มีชีวิตความเป็นอยู่แบบไม่ขัดสน แต่ก็นะคิดไม่ได้นะครับเลดี้พรทิพย์อย่างเดือดเลยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่พลาดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ท่านแรกบอกว่า ลูกเขายิ่งเป็นผู้หญิงไม่ตรวจสอบก่อนโพสต์ สมองห่วงเหรียญแต่ไม่ห่วงหลานนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันรู้ละทำไมคนเกือบอ่าขอไปครับทำไมคนเกือบทั้งประเทศนะครับทำไมเขาถึงไม่หยุดด่า ก็เพราะแบบนี้นี่แหละประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีก สองสาม ท่าน ท่านต่อมาบอกว่า น่าจะตรวจสอบให้ดีก่อน ลงคลิปสงสารเด็กน้อยจังนะครับ ท่านต่อมานะครับบอกว่า พอมีหลายๆเพจเริ่มลงข่าวมันก็พากันลบเรียบร้อยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับบอกว่า แตะไม่ได้ลุงป้าเป็นคนดี คนดีที่ไหนห่วงหาเหรียญ ไม่รู้กี่ครั้งแล้วที่พลาดเรื่องแบบนี้นะครับ ห่วงแต่คอนเทนต์ถึงเวลาก็คิดแผนกีดกันหลานก กับพ่อเขานะครับ เอฟ ซี อย่างเดือดเลยนะครับ หลังจากที่ลุงเคนพลาดอีกแล้วนะครับ ถ่ายรูปกับหลานสาวนะครับ น้องนาริตะ แต่มีภาพที่ไม่เหมาะสมออกมา เพราะว่าไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก่อนโพสต์ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปด้วยนะครับ แต่ว่าล่าสุดรูปนี้ได้มีการลบออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากโดนด่าหลังจากโดนทัวร์ลงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ